สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผมเอิร์ธเคไฮเปนเนอร์นะฮะสำหรับครั้งนี้นะผมเราอยู่ในช่วงของโปเกสตอรี่นะผมแล้วครั้งนี้นะผมก็จะมาแนะนำตัวละครนะครับผม Cubone นะครับผมหรือว่าคาราคาระนะครับผมพอดีว่านะครับผมช่วงนี้นะเป็นวันที่ สิบสี่ สิงหาหรือว่าวันแม่นั่นเองนะครับผมผมคิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับวันแม่เลยทีเดียวนะฮะแต่มันผ่านมาสักประมาณ สี่ถึงห้า วันนะก่อนผมจะอัพคลิปนี้นะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะผมผมไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวนะฮะก็จะเห็นได้ว่าผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้อัพอะไรเลยแน่นอนนะฮะยังไงก็ตามนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม คาราคาระนะฮะอาศัยอยู่ที่เมืองชื่ออองทางตะวันออกเฉียงเหนือณโปเกมอนทาวเวอร์นะครับผมคาราคาระนะฮะถูกไลฮอนของแก๊งล็อกเก็ตนะฮะตามล่าซึ่งในช่วงจังหวะนั้นนะครับผมคาราคาระที่เป็นแม่ของคาราคาระตัวนั้นก็กระโดดเข้ามาขวางไว้อย่างทันเวลานะฮะแต่ก็ต้องแลกด้วยการรับการโจมตีของไลฮอนนะซึ่งการที่คาราคาระมารับการโจมตีนี้แน่นอนฮะแลกด้วยชีวิตนะครับผมแล้วก็ต้องกลายมาเป็นผีนะฮะอยู่ในโปเกมอนทาวเวอร์ครับเพราะว่าด้วยความที่ยังเป็นห่วงนะผมคาราคาระลูกน้อยฮะที่จะต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่ในโลกแสนโหดร้ายอันนี้นะฮะแน่นอนนะครับผมแก๊งล็อกเก็ตกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะเลสได้เข้าไปขัดขวางและเลสก็ได้ให้คำสัญญากับวิญญาณของคาราคาระว่าจะเป็นคนปกป้องคาราคาระเอง หลังจากนั้นสองเดือนนะผมคาราคาระและเลสนะครับก็ได้กลับมาที่โปเกมอนทาวเวอร์นะครับผมแต่ก็ได้พบกับคาราคาระป่าอีกสองตัวนะฮะที่ได้ถูกทำลายที่อยู่อาศัยโดยแก๊งล็อกเก็ตนะครับผม มาถึงตรงนี้นะผมผมต้องอธิบายนิดนึงนะฮะว่าการที่คาราคาระถูกล่าเนี่ยก็ไม่ใช่จุดประสงค์อะไรฮะเพื่อที่จะนำเอากระดูกนะผมของคาราคาระไปใช้นะครับผมดังนั้นนะฮะแก๊งล็อกเก็ตนะครับผมก็เลยทำลายรังของคาราคาระนะเพื่อล่อมันออกมานะครับเพื่อที่จะเก็บเอากระดูกไปนะครับผม เพราะฉะนั้นนะผมคาราคาระของเลสนะฮะจึงได้เสนอรังเก่าของตนกับแม่นะให้คาราคาระป่าสองตัวไป ถึงแม้มันจะเศร้าก็ตามนะผมเพราะมีความทรงจำเก่าๆดีๆนะเหลืออยู่แต่คาราคาระฮะก็ยินดีนะผมเพราะตอนนี้มันได้อาศัยอยู่กับเลสเรียบร้อยแล้ว เมื่อมาถึงหลุมศพของแม่คาราคาระฮะในขณะที่เลสและคาราคาระกำลังทำความเคารพอยู่นั้นนะฮะก็ได้เกิดภาพที่ผมเองไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้นะครับผมก็ขอให้ดูเอาเองนะฮะ เมื่อคาราคาระได้จับกระดูกของแม่คาราคาระนะฮะจังหวะนั้นนะครับผมคาราคาระได้พัฒนาร่างนะครับผมกลายเป็นกาลาการะ ราวกับได้พลังของแม่มายังไงอย่างนั้นเลยฮะ ถึงแม้นะผมจะได้กระดูกใหม่จากการ evolution นะฮะแต่กาลาการะนะครับผมก็ยังเก็บกระดูกที่เป็นของลูกต่างหน้าของแม่ครับผมและยังใช้เป็นอาวุธได้แล้วนะเนื่องจาก evolution แล้วนะผม หลังจากนั้นกาลาการะก็เลยได้ออกเดินทางไปกับเลสนะครับผม หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดไปนะครับผม ผมหวังว่าทุกท่านนะฮะจะได้รับข้อคิดอะไรบางอย่างไปนะครับผม อย่างเช่นความรักของแม่คาราคาระนะฮะที่ถึงแม้ตายไปแล้วก็ยังเป็นผีนะฮะคอยคุ้มครองคาราคาระให้เติบใหญ่นั่นเอง หรือไม่ก็ความเอื้อเฟื้อของคาราคาระน้อยนะฮะที่มอบรังของตนเองให้กับคาราคาระป่าครับผม อย่างไรก็ตามนะครับผมผมขอฝากคำพูดนะครับผมหรือว่าเป็นเสียงในใจนะของคาราคาระไว้นะครับผมคุณแม่ คุณแม่ที่เลี้ยงผมมา คุณแม่ที่ปกป้องผม ผมอยากจะได้ยินเสียงอีกครั้ง อยากจะจับมืออีกครั้ง อยากจะพบคุณแม่อีกครั้ง แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว และนี่นะผมก็จะเป็นเสียงภายในจิตใจนะของคาราคาระนะฮะยังไงก็ตามนะผมผมขอให้ทุกท่านนะฮะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่านะฮะอยู่กับคุณแม่ให้เยอะๆนะผมเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะอยู่ได้อีกนานไหมหรือว่าเราจะอยู่กับคุณแม่ได้อีกนานเท่าไหร่นะฮะยังไงก็ผมก็ขอให้ทุกท่านนะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่านะผมอยู่กับท่านเยอะๆนะครับผมเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะจากกันตอนไหน นะฮะสำหรับครั้งนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับสุขสันต์วันแม่นะครับผม